I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I
Feel like a monster.
สวัสดีครับอยู่ผมเอ็กพาวเวอร์ครับ วันนี้เราอยู่เกม Garry's Mod นะครับ วันนี้เราจะมาไม่มีอะไรทำนะก็อ้าอ้าโว้ยไหนบอกไม่เล่นไงไหนบอกไม่เล่นไง
โทษโทษกะจะให้สนุกสนุกกะจะให้สนุกสนุก
โอ้โห อ้า อ้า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 ออกพอ
กะจะให้สนุกสนุก
สนุกสนุกมันแปะมันแปะ มาใส่เลเซอร์มาใส่เลเซอร์มาเนี่ยฮะสนุกเหรอฮะฮะ ฮะ สนุกไอ้สัตว์สนุกไอ้สัตว์ฮะเอาเป็ดมานี่
เราคนดูตกใจอ่ะ
เฮ้ยวิ่งก่อนไปแล้วถอย
เฮ้ยเราไม่แกล้งแล้วพอพอพอไม่เล่นละ
เงียบลงแป๊บ อ้าว ครัว
แล้วจะลองเล่นกับตัวเองดู อันนึงนะขอดูโกลเด้นเฟดดี้ก่อน ผมนี่ถึงกับหลอนเลย เอามาดิไปเสกแล้ว
เพื่อนขอคืนได้ไหมแม่แม่ตัวตัวเดิมเอาตัวเบาๆ เพื่อนเตรียมตกใจนะ เราเล่นไม่เล่นไม่เล่นอย่าเลิกเล่นเลิกเล่นมาเลิกเล่นมาอ่ะ
ไม่เลิกเล่นไม่เล่นนะ
เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องก่อน
เข้ากองเข้ากอง
ทำมึงเล่นไอ้สัตว์
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
นะครับมีของมาส่งครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวดิโอ้โหเสียของ อ้าวปิ้ว คิดคิดมึงเก่งเหรอสัตว์คิดมึงเก่งเหรอ คิดมึงเก่ง
อะไร
นี่มานี่เลย คนดูความอัศจรรย์นะว่าเป็นไงครับ บ้าเออ คุณแม่ครับ
อืม
พื้นมันลื่นอ่ะ ลาก่อนฮะ
เจอ
อ้าว
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้โดนเอ้ย หลบไม่ทันหรอก เอ้ยระวัง อืม
กองแกร่วง
ช่างแม่ง หลบแม่งเลย มาเราเราเป็นสิบบัวขาวนะแท้ เออ
เราเป็นศิษย์ผู้ประดิษฐ์ ซีโฟ
ได้ครับอ้า
ผมนี่อึ้ง
เอายูซี่ไปแดกอ้า เออ ปิวไปไหนวะกู
ปืน physical กันจะทำอะไรได้
มึงเล่นอะไรเออ อ๋อ เจ้าไม่รู้ข้าไปเรียนเรียนเรียนจากอาจารย์อะไรมา ข้าไปเรียนนี่มาวิธีอาวุธดู กูไปเรียนจากอาจารย์ อาจารย์วัดเส้าหลิงมาเนี่ยอาจารย์มึงสอนท่าใหม่ครับ เห็นไหมอาจารย์สอนท่าใหม่กู
นี่ ถ้าเจ้าเจ๋งจริงเจ้าต้องเดินมาทางนี้นี่ตามมา
อ้อ
เดินเข้ามาดิ
โอ้เดี๋ยวครับดูก็ดู อะไรของมึง
นี่อันนี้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 
อ้า พื้นลื่นยังเลย
นั่นสิ
อันนี้ว่านี่เรื่องก่อนนะ นะครับพื้นลื่น
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลนเหรอ ได้เจอตัวเองแท้
แฮะ แฮะ ไอ้มันเป็นสะดุดเลยอ้อ
ตามมาตามมาตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้อลอยเลย
ตามมาตามมาตามมา ตามมาดิเต้
โอ้ขี้
ตามมาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ตามมาตามมา
ก็ถ้าเสียงแท้แท้เขาไม่เสียงของซีโร่เขาไม่เข้าก็ขออภัยนะครับ แต่ถ้าเสียงไม่เข้าไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหน
เข้ามาที่เดิมดิ ที่เดิมประตูเดิมเลย อยู่นี่เว้ย ไปไหนแล้ว
อ๋อ อ่า ไม่ได้แดกกูหรอก
เดี๋ยวปืนเมื่อกี้ลองยิงพื้นที่หนึ่งดิลองยิงพื้นดู ยิงดู เห็นป่ะ
หมายวะ
ถ้ายิงโดนตัวเราครั้งหนึ่งแล้วยิงครั้งที่สองยิงโดนหรือไม่โดนเราจะตายทันทีคนทั้งเซิร์ฟว่าจะตายหมดเลย เห็นป่ะ โอ้เอ้ยในหน้ามันก็ไม่ดีนะพี่
เออเออเออ เอ้าได้ไงวะเจ๋งว่ะ เฮ้ย โคตรโกงอะมือเนี้ย
มันก็คือโปรดีๆนี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามอดมอดได้ป่าวะ
ฮะ
เอ้าไม่เป็นเว้ย แม่งไม่เป็น อ๋อเอาง่ายคือ คือถ้าเกิดแม่ง
ถ้ายิงโดนใครก็ได้คนหนึ่งแล้วยิงพื้นทีเดียวตายทั้งเซิร์ฟ
เจ๋งว่ะ เพิ่งรู้เนี่ย
เนี่ย
เพิ่งรู้
แต่อันนั้นไม่เป็นอันนั้นไม่อันนั้นไม่ช่วย อู้โดนได้ยังไง
อาแม่อาแม่ ฮ่า
<laughs> ขาไม่ฮาไม่
อ้าปิวเลยทีเดียว
ขาไม่ฮาไม่
หยุด หยุด หยุด
ตายอนาถอ่ะขาไม่ฮาไม่
ไปแล้วนี่ นี่คือปืนจากคุณโพงอ่ะเออเออ นี่แม็กนัมกู อร่อยนะเพื่อนสี่สิบบาทซื้อไหมเพื่อนซื้อไหมเพื่อน
ขาไม่ฮาไม่ห้า
ซื้อไหมแม็กนัมสี่สิบบาทเอื้อตายเลย
ขาไม่ฮาไม่ห้า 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 ขาไม่ฮาไม่ห้า
หามองเนี่ย
ขาไม่ห้าขาไม่ฮาไม่ห้าเอ้ย
หามอง การยิงได้
ขาไม่ฮาไม่ห้า เรียบร้อย
อ้าอย่างอื่นเอาอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวคนเบื่อเดี๋ยวคนคนชมเบื่อ
ไอ้
เอาอย่างอื่นบ้าง
อันนี้
ไม่ไม่ได้เล่นอย่างอื่นบ้าง
นี่ได้เลยอันนี้นี่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเข้าใจไหม มีอะไรมันๆให้กูเลยโมนะ
เมียเนี่ย
ใช่ครับเข้าคุกไปครับ ไอ้สัส
เอ้ย เอ้ย
นะ เราจะยิงกันนะสามสองหนึ่ง เป็นการจุดพลุใช่ไหม อ๋อ มันยิงกี่สเต็ปวะหนึ่งถึงห้า
อ่ะเต้เต้เต้ขึ้นรถขึ้นรถก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ายิงห้าไปเลยเป็นไงวะ อ๋อออกทางลูกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ต้องอย่างงี้โอ้ยเอาไอ้สัตว์เอ้ยโอเคทุกหนึ่งหน้าไปจะโป๊ะโอ้สวยงามเฮ้ยนั่งแล้ว
ข้างบนนะนะข้างบนโอเคโอเคเราจะไปลงพักอันนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวขอทำฉากก่อนทำฉากก่อน
อ้ากูไม่ใช่โจรไอ้เหี้ย
โอเคจะลงพักกันนะเต้เต้โดนจับข้อหาอะไร
ผมบอกทำข้อหาอะทำข้อหาอะไรเหรอ
โดนจับข้อหาอะไร <coughs> อ่ะเต้โดนจับข้อหาอะไรเต้
อ๋อไปเย็ดเมียเมียเมียนายกครับ
อันหนึ่งอันหนึ่งนะ
ไอ้โดนจับครับไปเย็ดเมียนายกมานายกไม่พอใจเลยจับผมเข้าคุกครับ
โอเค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 แล้วโดนจับข้อหาอะไรวะเต้
ฮะ
แต่โดนจับข้อหากำลังฆ่าคนที่กำลังไปคุก
ก็บอกผมไม่ได้กล้าไงผมอ้าก็บอกเลยผมไปเย็ดเมียนายกมาเขาเลย
เนี่ยเราโดนจับข้อหาฆ่าคนระหว่างไปคุก
เอ อ กูจะเข้าคุกเอากูเข้าคุกไอ้นี่คืออะไรวะบอกเยี่ยมนี่มันรถ
รถถังแต่ขับยากใช่ดิ
โอเค security อ้าว
อ่ะเต้เข้าคุกอยากเข้าไม่ใช่เหรอเต้เข้าคุก
กูมาแล้วโอ้
เข้าคุกด้วย
ไอ้นี่ ปิดเลยขังกูเลยโอ้โอ้โอ้น้ำแตกน้ำแตกโอ้โอ้
เอ้ยมีเด็กใหม่เข้าคุกมาว่ะเต้โดนข้อหาฆ่าคนอยู่ในคุก
เล่นเฮียอะไรมึงเนี่ยโอ้
<laughs>
ย
แกไม่เก็ตมุกอ่ะ
จริงดิเล่นทองเลยเนี่ยสัตว์
<laughs>
เด้งเลยโอ้ยไม่เก็ตแต่เนี่ยเก็ตเลยระเบิดไปโก้คัน
ก็คือเราโดนจับข้อหาฆ่าคนอยู่ในคุกไงแล้วคนที่อยู่ในคุกคือเต้ไง
เอากูเข้าคุกไปกูเข้าคุกบอยจะเข้าคุก
ใจเย็นเปิดประตูเลยเปิดละเข้าไปเออมีเด็กใหม่มาเต้
ไหนวะ
เขาทำข้อหาฆ่าคนที่อยู่ในคุกอะ
จริงดิเออผมมันฆ่ามันฆ่ามันฆ่าคนจริงๆเว้ยไอเนี้ยฆ่าคนจริงๆเว้ย
<laughs> อันนี้เก็ตยัง เอาอันนี้
มึงหนีไปเถอะอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเออเออ เออ
โอ้
โดนอยู่ดีโอ้โหสวยงาม สวยงามเละอ้อยอ้อยโอ้โอ้โอ้บ้าเอ้ยเออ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 ตาย โดนหลังสี อันนี้คือแท่งดิวโดผมเองครับเออ อะไรครับ
ฮะ
สนใจซื้อแมกนัมไหมครับ
ไม่ซื้อ
อ่าเราเล่นมุกหน่อยครับเก็ตมุกหน่อยเก็ตมุกหน่อย ใช่ครับสนใจซื้อแมกนัมไหมครับ
มีแต่ เอฟ เอ็น ห้าเจ็ด นะ
เออ รู้สึกเป็นดี นะครับ หันหลังนะครับ ทำไมมึงไม่ตายวะ
ถึกกว่าไง
อ้าอ้าไอ้ตามามามา เอ้ยเอ้ย เอาเชือกคืนหมดใช่ไหม เงียบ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 
อุ้ย
อันนี้คือปืนในตำนานครับ
จานหนึ่งโอ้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 
นี่ครับปืน
ฮะ ได้หนึ่งหนึ่ง
นี่คือปืนในตำนาน
อันหนึ่งอันหนึ่งใต้จอดำจอดำ อ่ะ
ระดับ คนวิ่งแล้วแทจะมาแล้ววิ่ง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 เออ
ไม่ต้องเจอปืนเรื่องเก่า
เออ เออก็ปิว
เกินไปไกล นี่
เอ้า เออ รู้สึกกลับไป
นี่ไงปืนที่ไอในสอนเอาภาคสองไอที่ตัวคาวบอยที่คิริโตะเล่นแล้วไอเนี่ยปืนนี้ไงเนี่ย
เกมไหนนะ
ปืนเนี้ยที่ไอคาวบอยใน การไอเงินพนันในที่คิริโตะมันวิ่งอ่ะในภาคสองอ่ะใช้ปืนเนี้ย ปืนที่เราใช้อยู่เนี่ย
ไหนเอ่ย
ปืนนี้ไง เนี่ย
หาแป๊บ
วันนี้ดูวิธี reload ดิมัน reload เหมือนกัน แต่แค่นั้นเป็นด้ามขาว
นี่ครับ เออนี่มันปืนลูกโม่นี่หว่า
ใช่ลูกงู
แต่ปืนเนี่ยกูชอบ
เนี่ยปืนโปรดเราปืนนะ
ไม่ใช่อ๋อ นี่ปืนสมัยไหนวะ ปืนสมัยใหม่วะเนี่ยไอ้ปืนเนี้ย
ปืนไหนปืนที่เราใช้เหรอ
เนี่ย
เอาปืนรุ่นเก่าเลย ปืนรุ่นเก่าจะซื้อปืนรุ่นใหม่ได้เหรอ นี่ปืนนี้ก็ปืนโปรดเรานี่ปืนนี้ อือหือ
เอาของมาส่งรับนะ
นี่ก็คือปืนโปรดเราอีกอันหนึ่ง
โอ้
มาโดนมีดมาสิเฮ้ยเฮ้ยเอามีดธรรมดาดิเฮ้ย
แหกปากเมฆกูเหรออ๋ออะไรอะไรไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนง่ายๆหรอก อ๋อ อย่าเป็นอย่าเอา เออเอา
อู้
ง่วงนอนอ่ะแด้
จะมานั้น ทีนี้เลย มามามา
ไอ้แท้ไอ้ไอ้มีดเมื่อกี้ปามีดได้เปล่าวะ
ไม่ได้ปลาไม่ได้ แต่มีดเนี้ยปลาได้
อันไหนวะ
มีดที่ใช้อยู่เนี่ยปลาได้มีดนะ
ไหนวะ ปาไงวะอันไหนวะอ๋อเนี่ย
ก็ตัวไอ
อ๋อเนี่ย
อือหือเอาสบินเลย
อันนี้ได้เปล่าวะอ่านี่เคาน์เตอร์ก็ได้โอเค
ปลาทุกอันปลาทุกอัน
เคาน์เตอร์ก็ได้นี่หว่า โอ้โอ้โหท่าตายอนาถมาก อ่ะเอาไป อ้าวไม่โดนวะ
เก่ง
นี่คือปืน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
สลาย
วันนั้นไม่ดีมั้ง
ทุกคนนะครับใครถ้าเกิดว่าเพื่อนมาแกล้งคุณบ่อยครับใช้ปืนนะครับที่ปืนครับแล้วเขาเป็นอย่างเงี้ยครับ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับเขาจะคือนอนกลางคืนครับ อ่าแท้สมมตินะครับว่ามีคนเดินมาแกล้งคุณนะครับแบบว่า
เอ
แล้วคุณก็ทำอย่างเงี้ยครับ
ย
เขากลับตีคุณแล้วครับว่ากลับตีในทีเดียวครับ
แต่มันตายทั้งเซิร์ฟนะ
นะครับอ่าเขาวิ่งมาจะเข้านะครับจะเข้าแล้วจะเข้าเขาไม่ทำอะไรผมครับอ่าทำลายครับทำลายทำลายแล้ว แล้วก็เอาเอาปืนนี้ขึ้นมาแล้วก็ เห็นปืนแล้วก็ยิงแม่งเลยแล้วเขาก็จะง่วงนอนเดียว อ้าวอ้าวเคี้ยวสุดหมด อ้าว
โอ้
ง่วงนอนเหรอฮะ
ฮะ
ง่วงนอนเหรอ
ฮะ หมดแล้ว
ออกไปจาก
ไหนอะ This is Sparta.
ไม่ใช่สองอันนี้
This is Sparta! This is Sparta!
สปาร์ตาอะไร
อ้า
อะไร
มึงกวนตีนกูใช่ไหม
ก็ดีซีสปาร์ตาไง
มึงกวนตีนกูใช่ไหม ท่าลอยสวยงาม
อุ้ย กี่ลูกวะเนี่ย
สวยงามสองลูกอ้อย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 บินหนีกัน กูบินแบบ รู้สึกไม่ไม่ปลอดภัยในทรัพย์สิน สวยงาม อ๋อ
<laughs> นี่คือการแก้แค้น บึ้มอยากกระโดดอาทิตย์ระเบิด โอ้ยโอ้ยโดนลูกหลง
เอาเว้ย แอะ โอ้โห
อืม
ตายตาย
อือหือ
ตายตายโอ้โหโอ้โห
อือหืออือหือ พอเหอะมัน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 แหลกมันแหลก
โดนฟ้าโดนฟ้า
ไหนว่าฟ้าไหน ท้องฟ้าสีคราม กี่ลูกวะเนี่ย
สวยงาม อ่าหนึ่งสองลูก เออ ง่วงนอน
เราคือ sniper elite
อีลิพองอีลิเออ
elite จริง
กูคือฮิปแมน
ไอ้นี่ลูกซองลูกซองมอสเบิร์กอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลูกซองมอสเบิร์ก
ไอสัตว์มานี่เลย ต้องอันนี้นะครับทุกคน พอพอติดพอพอพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
นี่เลมิงตันเลมิงตัน
ไม่ เออ ต้องอันนี้
เปิดสิ อือหือสไตรเกอร์ ฉันต้องยูแซด
อ๋อ บุยาพอควงต้องควงอ๋อไม่ควงวะเออกดควงเลย
ปูยาปูยา
โอ้ อืมควงควงควงไงควงควง
อุ้ย
ควง อืมควงควงไปนี่นี่นี่
อุ้ย มันลงไปใต้ดินเลยนะ อยู่ไหนวะ คนในกระจกว่า โอ้ย
<laughs> โอ้ เหมือนไม่อะไรมาทีนี้ เดี๋ยวกูคิดไปเอง ไม่ได้เว้ยไม่ได้ละ ลาก่อนนะไว้เจอกันชาติหน้านะเพื่อน
เพื่อนไหนละเพื่อน
ถ้าไม่ทำไม่ออกมากูต้องใช้มาตรฐานมาตรฐานขั้นสูงแล้ว ก็คือเออ
มันไม่ระเบิดอ่ะ เนี่ยอุตส่าห์ไปบินขึ้นไปเอามาให้นะ เฮ้ยไปก่อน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  เพราะว่าระเบิดกระตามเมื่อกระทบกับพื้นเท่านั้นใช่ไหม
เอามาไหมไหม เอาไปไหม
ต้องฆ่าระหว่างตอนที่ส่งมาเอออย่างนั้นอ่ะ
เอาแท้ไม่ไรแท้ไม่ไรแท
เฮ้ยมันมาแล้ว
้
อ่ะอ่ะแกลองยิงมาลองยิงมาดิลองยิงมา
เดี๋ยวเอ็งเอ็งยิงเอ็งยิงเดี๋ยวกูรับให้เอ็งยิงเอ็งยิง
อ่ะอ่ะเกเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
ตรงหัวมาหัวกูเลย
อ่ะยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ขึ้นไปรับแป๊บ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว
มึงก็ดีๆดิ
เอาเอาแล้วไง
แต่มึงอยู่ไหม มึงอยู่ไม่นิ่งอ่ะ นิ่งๆดิ
ก็มันควบคุมได้ที่ไหนล่ะ
ได้คุมได้
อ่ะ เฮ้ยมันลงมันลงพื้นเร็วไปแล้ว
เดี๋ยวลากมาแป๊บ โอ้เป็นอะไรที่สวยงาม
อ่าอ่าทำไมค้าง
เป็นอะไรที่สวยงามมาก น้องหัวอ๋อครับ
ไปฆ่าฆ่าฆ่าเราก่อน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 
ตายพวกกูจะ ตอบสนองความต้องการของมึง
เอเรียบร้อยอยู่ไหนอะ
ดุนระเบิดอยู่
เดี๋ยวสร้างคอนโด โอ้โห
ไอ้ก็เอ๊ แท้เป็นมึงใช้ป่าวะ เอ็งใช้ได้ป่ะ
อะไร
ใช้ได้ป่ะปืนเนี้ย
เพื่ออะไร
ได้ป่ะ
ปืนนี้เหรอ
เปล่าให้ถามใช้ได้ป่ะ
ใช้ได้ก็ปืนนี้อ่ะที่ใช้อยู่เนี่ย อ๋ออันนั้นใช้ไม่ได้
อ๋อคนที่เปิดห้องห้องนั้นถึงใช้ได้ใช่ไหม
ต้องเจ้าของเซิร์ฟเท่านั้น
แล้ว ไม่ไม่ทำอะไรวะเนี่ยทำอะไรวะ
มันคือ Y mod
ทำอะไรวะ
มันเอาไว้สำหรับไอ้พวกเปิดปิดประตูโดยใช้สวิตช์พวกนั้นก็เหมือน redstone ใน Minecraft อะ
อ๋อ
เหมือนกัน
อ๋อไอ้กระฆ่ากูจัง
นี่ต้องคืนต้องคืนต้องแก้แค้น
หมดดินละ
ตันตันตัน ตัน
อยู่ไหน
ตัน ห้องที่เป็นกระจกอะ
จะโดนปืนกูเหรอ ไหนดูความหล่อดิ อ่ารอรออ๋อ เรือนี่นองนองกระจกเลย ใช่ครับ ผมจะไปนะครับจะบินแล้วนะแท้จะบินแล้ว บินแล้วโอ้
ไหนวะ
ยอบินยาอ้าว ง่วงนอนไอ้สัตว์
ทำนองนั้น
นักข่าวอยากตายตอบสนองความต้องการ
เอ๊ะมันไม่มีปืนที่มันดีๆกว่านี้ยังไง
ว้าวเออเอาเฮ้ย
นี่ อุ้ย
แลกกันตายกูตายด้วย เฮ้ย อืมเอาไป เอ้ยอะไรวะอ้าวอ้าว ไหนนึกว่าเลื่อยในในคาเฟ่ แบะหลับแบบรู้ตัว
เฮ้ยหัวเฟดดี้ด้วยว่ะ
กูคือเฟรดดี้มาแอะ
อยากเจอเฟดดี้ตัวจริงเปล่าอ่ะบินไว้ก่อนบินไว้
วันนี้จะมา ไอ้ทุกคนลบ
นี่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 ต้องเอาอันนี้ต้องเอาอันนี้
บินก่อน
นี่นี่ พวกแมนลงไปหาดิ มันก็แค่ฆ่า
เออ ตายเลย
นี่ต้องอันนี้ตัวที่แกชอบ
ไม่ปล่อยกูไปกูไม่เอาอย่าเล่นแทนเล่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 นนานเล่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 น
อ่ะตัวนี้ก็ได้ตัวนี้น่ารักพังแล้วด้วย
ไหนมึงวะไอ้สัตว์ตัวนี้พองตาย
นี่ ไม่ตายวะ
เงานี่ไปแดกเลยครับว่ามึงต้องตาย ไหนอีกคนเด้อ เอาไอ้ตัด
เอาแล้วไง
เอา สวยงาม
หลบเกือบไม่ทัน อุ้ยค้างค้างเลย
ตกแมปเลย อ้า
บอลลูนบอลทำอะไรวะ บอลลูนบอลไม่บอลลูนบอลไม่ทำอะไรอะเนี่ย
ไหนบอลลูนบอยครับ
มันไม่ทำอะไรเลย นะ
เอาเพชรแมวนะ
อ่าไม่เอาพับเป็ดเอาตัวนี้แทนชิก้า ไม่เกือบลงมาแล้ว
ใจ
อือหือ ตกได้คำเดียวว่าตกใจเหมือนกัน
พอพอเลิกเล่นเรื่องปันไนเฟดดี้เลิกเล่นมา โหใจจะวายเนี่ย
อือหือ นี่นี่นี่ไม่รู้ว่าตัวนี้ทำให้เซิร์ฟปิดเปล่าทำให้เกมดับเปล่าตัวนี้ ก็ในเฟดดี้ที่นั่งอยู่ มองมันดูดิมันจะภาพสั่นเลยเนี่ยอ่ะลองมองดู
โอ้โอ้สะเทือนสะเทือนโอ้โอ้ความสะเทือน
เฮ้ยมันวาร์ปไปด้วยอ่ะ
กดกดแซดเลย
เฮ้ยเต้มันวาร์ปไปด้วยเมื่อกี้
กดแซดเลย ใครวะ
แอนโตสเกน ไม่ทำอะไรเลยวะ เอาเต้ไปไหนแล้วเต้เนี่ยตัวที่แกปลดปานตัวนั้น
ไหน
เออ
ไปตายต่อ อ้าวฟอกไปไหนอะ
ตายแล้ว
อ้าวฟอกขอโทษเอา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 ชักกระตุกชักกระตุกเอาเอาชักกระตุกเอาเอาเอา
ไปดูศพฟอกดีกว่า ไม่เหลือซาก
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ไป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 กันไปกันนี่ตรงนี้เอาเฮ้ย
มันหายได้ อ่ะชิก้ามาแล้ว
กาพอง ตัดมันนี่เลยอ้ายบูม
ชิก้าล้มเลย
ชิก้าบอกทำไมมันฆ่ากู
เฮ้ยเอาจริงๆเหอะเลิกเล่นนิวเคลียร์เราแหลกไม่ใช่หรอก
ชิก้าตายอนาถ ชิก้าไม่ตายเพราะอะไร
เพลง Final Fantasy ภาคสามอะนะ
โอ้ อะ
เพลง Final Fantasy ภาคสามของคนต่างชาติอะ
โอ้มาแล้วเหรอ
มันคือเพลง Die in the Fire I'm gonna die in the fire ตุ้มตุ้ม I'm gonna rest in the fire
ไม่ไม่ตายวะ
ได้จ้ะ
เออไม่ได้เลยว่ะลืม
เคเต้เราเลิกละเจอกัน
เอาครับสำหรับ part นี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ Good night Good luck สวัสดีครับ
ไหนอะไรไม่มืดเลย
คุย ช่างมันเถอะ Good night Good luck ครับ